เดี๋ยวมาเคลียร์ประเด็นนี้ให้หายคาใจก่อนนะครับวินหรือว่าเพชรอัศวินมรัตนบัณฑิตครับสวัสดีครับประเด็นที่พี่ว่าเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยรู้ตัวกี่วันไฟนี่
ตัวก็10กว่าวันครับ10หน่อยๆครับ
ไม่พอดีแต่ก็ไม่น้อย ก็ถือว่าโอเคได้อยู่เพราะว่าไม่ได้เพิ่งชกมวยชกมานานแล้ว
ได้อยู่ครับ ครับ
10 กว่าวันนี่ก็ถือว่าโอเคตอนแรกที่จริงเป็นใครไม่ใช่เราเป็นกาก้า
ก็น่าจะเป็นกาก้า
แต่ว่าพอหลังจากชกเสร็จที่บุรีรัมย์พักไปกี่วัน
ก็พักเป็นอาทิตย์อยู่ครับก็เข้ามาเล่นในยกค่าย
อ่าฮะ แล้วก็เข้ามาละเข้ามาปุ๊บแล้วก็ได้รู้ว่ามีรายการชัวร์ๆแล้วช่อง7สีเนี่ยก็ประมาณ10
ยังครับ
กว่าวัน
ประมาณนั้นครับ
10 กว่าวันก่อนชกวันที่14 เดือน 11 ปี 64ใช่ไหม
16
ช่อง7
ช่อง7วันที่14ครับ
14
ครับ
ชกช่อง7นะ
14นี้ครับ
ใช่ไหม
ครับ
<laughs> อย่าทำพี่เขวดิ ตอนแรกคิดว่าเปลี่ยนอีกแล้วนะเนี่ยสรุปช่อง7นะเจอกับคนเดิมเจอใครครับ
ครับ เจอมังกรทองครับ
มังกรทองศิษย์นายกทวีปตะพงศ์
ครับ
คราวที่แล้วเคยเจอกันมาละ
เคยครับ
วันนั้นเป็นยังไงบ้างครับเกม
ก็พลิกชนะครับ
อ่าฮะ3 ยกแรกเป็นของเขาปะ
น่าจะเป็นของเขาครับ
ยก4โดนอะไรเรา
ก็ศอกครับ
โดนศอกนะศอกนะตั้งใจเลยไหม
ก็ตั้งใจครับ
แล้วเขาก็เมา
แล้วก็หมัด
อ่าฮะแล้วก็หมัดเข้าไปอีก
ครับ
แสดงว่าเราก็ทราบว่าเขาก็
โดนหมัดโดนศอกไม่ได้เหมือนกันครับ
แล้วก็ระบบการป้องกันตัวก็
ก็มีอยู่ครับ
ไม่
แต่ ก็กันไม่ได้เท่าไหร่
ก็เลยเสร็จเรา
ครับ
หลังจากไฟนั้นเราเจอใครต่อ
เพราะนั้นก็ มีแมกนัมครับ
แมกนัมแพ้น็อก
ครับแพ้น็อกแล้วก็หยุด
หยุดโควิดกี่เดือนครับ
ก็ประมาณ 4-5 เดือนครับ
4-5 เดือนกลับมาชกบุรีรัมย์
ครับ
ชนะ
ครับ
ใครเอ่ย
ชนะเพชรมรกตครับ
อ่าฮะก็ดูว่าไฟนั้นเราก็ขาดท้ายๆไหม
น่าจะขาดท้ายๆครับ
กระดูกอะไรเราดีกว่าเขา
ครับ
ก็ฟอร์มสวยมาแต่เขาก็หลังจากแพ้เราเขาก็ชนะมาตลอดนะเขาเลยมาขอล้างตาเที่ยวที่แล้วชก127
ครับ
ปอนด์เที่ยวนี้ชกกี่ปอนด์ครับ
126ครับ
126ชอบอันไหนมากกว่าครับ
ก็127ครับ126ตอนกลางคืนก็พอดีครับ
อ๋อถ้ากลางวันขอ127ดีกว่าเหรอ
ครับ
ทำกี่โลครับ127
ก็ประมาณ5โลครับ
ทำ5 โล
ครับ
อ๋อชอบช่อง7บ่อยไหม
ช่อง7ก็ไม่ค่อยบ่อยครับ นานๆครั้งเหมือนกันครับ
มีใครบ้างชกช่วงหลังๆช่อง7 ก่อนมังกรทองต่อยใครจำได้ไหม
7 ก็มีพี่สถานฟ้าครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นโล่เงิน แล้วก็ซีแคร์ครับ4ไฟต์5ไฟต์ช่อง7
สำหรับเราเนี่ย10 วันนี่พอจริงไหม
ก็ เล็งได้อยู่ครับ
พอไหวนะ
ครับพอไหวครับ
ก็ ชกช่อง7อะคนดูเยอะด้วยเราไม่ยอมให้ขึ้นไปแบบไม่มีแรงอยู่แล้วถูกไหม
ครับ
ปั้มใครบ้าง
ก็ป้อมกับพี่โยธินครับ
แล้วก็ปั้มกับคมอาวุธด้วย
คมอาวุธครับ
หนาๆตันๆ
ครับ
วันนี้เปิดเลิกการซ้อมมาด้วยการปั้มเลยปล้ำนานมากกี่นาทีครับ
ครับ ก็45ครับ
โอ้โหแสดงว่าในมังกรทองเนี่ยไม่กลัวอยู่แล้ว
ครับ
รูปเกมจะเป็นยังไงคิดว่าเขาเดินเราตั้งรับ
ก็ ครับ
ตรงนั้นเลยปะ
น่าจะทรงนี้ครับ
ปล้ำไหนก็ไม่ต้องกลัวเพราะปั้มกับโยธินปั้มกับอาวุธมามีอาวุธเสริมไหมครับเที่ยวนี้
ก็มีเสริมครับ
มีอะไรไปเสริมครับ
ก็มีหมัดครับ
หมัดกระสอบเหมือนเดิม
ครับผม
ก็เอาไว้เปลี่ยนเกม
ครับ
คิดว่ามันต้องคิดอยู่แล้วว่าต้องเป็นหนังเหมือนเดิมใช่ปะ ก็จะชกแบบเดิม
ครับ
ตรงนี้เรากลัวไหมปกติมวยทรงแบบเนี้ย
ก็ ไม่กลัวครับ
ไม่ชอบทรงแบบไหน
มวยฝีมือครับ
แม็กนัม
ครับต่อยยากครับ
ฝีมืออาวุธคมๆ ที่แบบว่ารอบจัดๆกว่าเราเร็วกว่าเรา
ครับ
น้ำหนักปล่อยเท่าไหร่ครับ
น้ำหนักปล่อยก็62ครับ
62อายุ
21ครับ
21จากชัยภูมิ
ครับ
ฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ครับ ก็ฝากแฟนมวยทุกคนครับ ก็รอติดตามผมนะครับ ผมก็เต็มที่แน่นอนครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีนะครับใครที่อยากลุ้นมวยผมฝากไว้ด้วยนะครับเว็บผมเองนะครับการันตีเรื่องของการเงิน1,000,000%ครับก็ทุกบาททุกสตางค์ไม่ต้องห่วงนะครับผมดูแลให้อยากลุ้นสมัครไปเลยครับ @tiger ตอง9นะครับไปที่ Line แอดนะครับค้นหาเพื่อนนะครับใส่แอดไปข้างหน้าแล้วก็ TIGER นะครับเหมือนที่ขึ้นอยู่ด้านข้างๆผมนะครับ @tiger ตอง9หรือว่าสแกน QR code ก็ได้นะครับเว็บดีที่เอกชุมพรเนี่ยการันตีคุณภาพครับ